เชิญครับพี่ครับเชิญครับ
ขออนุญาตเชิญเป่าครับพี่ครับขออนุญาตครับพี่ถ้าพี่เป่าแล้วไม่เกินพี่กลับได้เลยนะพี่ผมให้พี่มาก
ขออนุญาตเชิญครับพี่เชิญครับ พี่ให้ ไป กลับได้เลยไม่เป็นไรมาก มากแล้วครับ
นะเป่ามีให้เป่า
มาพี่ บันทึกจับกุมนะครับจะบันทึกจับกุมแล้วพี่แล้วฉี่ก็พาไปฉี่
ไม่เราเทสแล้ว
ก็พาไปฉี่ดิเขาจะไม่ฉี่
ไม่
พาเขาไปฉี่ดิเขาไปฉี่
แค่ เครื่องเทสนี่ไม่เกิน10 วินาที
ดิ เป็นอะไรเขาไปฉี่ไม่ได้หรอ
เครื่องเทสไม่เกิน10 วินาทีพี่
มึงเป็นอะไร อะไรอ่ะ หยุดดิพี่ออกดิผมเป็นไรผมเป็นผู้ต้องหาเหรอ
ผมคุยกับทุกคนรู้เรื่องหมด ยกเว้นแม่งคนเดียว เอาไงตัวตัวกูวะตรงนี้ปะ เอาเนี้ยมันแมนเลยมันแมนเลย
คดีดังที่กำลังเป็นที่จับตาในสังคมไทยตอนนี้นะคะนักแสดงสาวชื่อดังมารีเบอร์เนอร์และแฟนหนุ่มถูกดำเนินคดีเมาแล้วขับและขัดขืนคำสั่งเจ้าพนักงานค่ะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆฝากกดติดตามช่องกรลี่นิวข่าวสดกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เรื่องราวทั้งหมดนะคะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่คืนวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาไปจนถึงคำพิพากษาของศาลนะคะแล้วก็ยังมีดราม่าการหลบสื่อที่กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมย้อนรอยทั้งหมดแบบละเอียดตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันค่ะคืนวันที่ 24 สิงหาคม 2568 เวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนะคะมีรถปอร์เช่สีเขียวคันหรูขับเข้ามายังด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ของตำรวจสน.วังทองหลางคนขับก็คือมารีเบอร์เนอร์นะคะนักแสดงสาวชื่อดังที่หลายคนรู้จักกันดีค่ะเมื่อเจ้าหน้าที่ขอตรวจวัดแอลกอฮอล์นะคะมารีกลับปฏิเสธการเป่าโดยอ้างว่าเธอเนี่ยต้องการเข้าห้องน้ำก่อนตำรวจจึงถือว่าเป็นการขัดคำสั่งและสามารถสันนิษฐานได้ว่าเข้าข่ายเมาแล้วขับค่ะแต่เหตุการณ์ไม่ได้จบแค่นั้นนะคะเมื่อแฟนหนุ่มของเธอที่นั่งมาด้วยเนี่ยก็คือไฮโซหนุ่มชื่อดังบอสอัศกรนะคะสิงห์ศรีกรกุลค่ะได้พูดจาไม่เหมาะสมดูหมิ่นเจ้าหน้าที่และยังขัดขวางการทำงานของตำรวจอีกด้วยนะคะพร้อมกับมีการอ้างชื่อบุคคลที่เรียกว่าพี่แมนซึ่งไม่ชัดเจนว่าเป็นใครทำให้บรรยากาศที่ด่านคืนนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยความวุ่นวายค่ะหลังเกิดเหตุนะคะมารีถูกควบคุมตัวไปยังสน.วังทองหลางก่อนจะได้รับการประกันตัวด้วยเงิน 20,000 บาทค่ะ ตำรวจแจ้งข้อหาอย่างเป็นทางการนะคะมารีเบอร์เนอร์ถูกตั้งข้อหาเมาแล้วขับและขัดขืนคำสั่งเจ้าพนักงานส่วนแฟนหนุ่มบอสนะคะถูกตั้งข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานและขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ค่ะทั้งคู่ถูกส่งฟ้องนะคะต่อศาลแขวงพระนครเหนือในวันถัดมาค่ะและสิ่งที่ถูกจับตามองไม่น้อยไปกว่าคดีก็คือการที่มารีพยายามหลบสื่ออยู่ตลอดเวลานะคะตอนเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาที่สน.วังทองหลางเธอเลือกใช้เส้นทางเข้าด้านหลังเพื่อเลี่ยงกล้องและไมค์สัมภาษณ์จากสื่อมวลชนที่มารออยู่ด้านหน้าค่ะและเมื่อศาลแขวงพระนครเหนือมีคำพิพากษาในวันที่ 25 สิงหาคมนะคะเธอและแฟนหนุ่มก็ยังคงเลือกใช้ทางลับด้านหลังศาลเปลี่ยนรถใหม่แล้วก็รีบขับออกไปโดยไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้นค่ะการหลบสื่อเช่นนี้นะคะกลายเป็นดราม่าในโลกออนไลน์หลายคนมองว่าเป็นการเลี่ยงความรับผิดชอบต่อสังคมขณะที่บางส่วนก็มองว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลในการปกป้องภาพลักษณ์ของตัวเองค่ะและวันที่ 25 สิงหาคม 2568 นะคะศาลแขวงพระนครเหนือเนี่ยมีคำพิพากษาออกมาอย่างชัดเจนสำหรับมารีเบอร์เนอร์นะคะรับสารภาพนะคะโทษฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงานปรับ 1,000 บาทและโทษฐานเมาแล้วขับจำคุก 2 เดือนแล้วก็ปรับอีก 4,000 บาทนะคะแต่ศาลให้รอลงอาญา 2 ปีต้องถูกคุมประพฤติ 1 ปีรายงานตัว 3 ครั้งทำงานบริการสังคมอยู่ 12 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ถูกพักใช้ใบขับขี่ 6 เดือนค่ะสำหรับแฟนหนุ่มไฮโซบอสนะคะรับสารภาพเช่นกันนะคะมีโทษจำคุก 1 เดือนและปรับ 10,000 บาทนะคะศาลให้รอลงอาญาไว้ 1 ปีเช่นเดียวกันค่ะคดีนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของดาราคนดังคนหนึ่งนะแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของกฎหมายเมาแล้วขับที่ทุกคนเนี่ยต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามองค์กรด้านความปลอดภัยทางถนนนะคะยังออกมาเรียกร้องให้เพิ่มมาตรการตรวจแอลกอฮอล์แบบเข้มงวดและสร้างวัฒนธรรมเมาไม่ขับให้จริงจังมากขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงบนท้องถนนค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เริ่มต้นจากการขับรถผ่านด่านตรวจในคืนหนึ่งนะคะและลงเอยด้วยการตัดสินของศาลในเวลาเพียงไม่กี่วันแต่ทิ้งไว้ซึ่งบทเรียนสำคัญสำหรับสังคมไทยทั้งประเทศค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นคนธรรมดาหรือเป็นดาราที่มีชื่อเสียงกฎหมายก็คือกฎหมายนะคะและการดื่มแล้วขับเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะเพราะมันอาจหมายถึงชีวิตของคุณและคนอื่นๆบนท้องถนนค่ะ